ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ยืนสั่งไว้ แต่ตอนสาธิตโชว์ไม่ไหวแล้วท่านี้ สูงหน่อย เอาเลยต่อไปต่อไปต่อไปเลย
ไอเพียวมันเหนื่อยอะไรอ่ะ งงอ่ะมันเล่นหน้าเซ็ต
มีแค่แท็กมีแค่แท็กมีแค่แท็ก ให้ได้
โค้ชฮอปกับเกมที่เราจะพบกับแคนาดา
ก็เป็นเกมที่เราต้องทำงานอย่างละเอียดนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับ เพราะแคนาดาเองเนี่ยฟอร์มล่าสุดก็ชนะเยอรมันมานะครับสิ่งที่เราต้องพยายามนะครับก็คือรักษาเกมของเราให้ได้ นะครับไม่ว่าเรื่องของการรับเสิร์ฟหรือกระบวนการรุกแบบผสม ที่เราถนัดนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คงต้องเป็นเรื่องของการเสิร์ฟ นะครับเสิร์ฟที่จะต้องเน้นมากขึ้นเพื่อทำลายเกมรุกของเขาให้ได้ครับ
พูดถึงสนามหน่อยครับเล็กกว่าที่เราเคยแข่งมาเลยครับในชิงแชมป์โลกครั้งนี้
ก็คงต้องปรับกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี้ยเด็กเด็กก็บอกอยู่ว่าแสงสว่างมันน้อยนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันแข่งเนี่ยจะสว่างมากขึ้นไหมนะครับแต่ก็คงต้องพยายามให้เต็มที่นะครับถึงสนามจะปรับยังไงเราก็ต้องปรับตัวให้ทันกับการเล่นที่ มันมีความจำเป็นกับเราครับ
สองแมตช์ติดครับ การดูแลสภาพร่างกายของน้องๆเราต้อง
ก็คงต้องพิเศษหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าวันแรกวันสองนี่ มันวันแรกนี่จะระยะเวลาการเล่นเนี่ยนานขนาดไหนแต่เราก็พยายามให้นักกีฬาของเรา เต็มที่นะครับส่วนสภาพตอนนี้ก็ผมว่านักกีฬาร่างกายดีครับก็มีล้ากันนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าคงต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
ครับโค้ชครับ
ครับ
ขออันหนึงครับให้ ชวนให้แฟนบอลแฟนฟุตวอลเลย์บอลมาติดตามหน่อยครับ
ก็ ฝากนะครับฝาก แฟนๆนะครับทางบ้านเรานะครับ แล้วก็คนที่มาเชียร์จะมาเชียร์ในสนามนะครับช่วยส่งกำลังใจพวกเรานะครับพวกเราก็จะทำงานของเราอย่างเต็มที่นะครับสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับอย่างเต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับโค้ชครับ
วันนี้ก็สนุกสนานค่ะก็โค้ชก็ relax ให้ก่อนที่จะเริ่มซ้อมค่ะก็ ผ่อนคลายกันในช่วงต้นค่ะแต่ว่าพอหลังๆก็เริ่มเข้มข้นขึ้นก็ดีค่ะสนุกดีค่ะวันนี้
เตยอะค่ะ
ได้ครับ
ก็วันนี้เราก็เหมือนที่บิ่มบอกค่ะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ relax แล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ไหนจะปรับเรื่องสนามด้วยแล้วก็เรื่องอากาศด้วยว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็นกว่าที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็ถือว่าการซ้อมออกมาดีค่ะ
ค่ะพิมมองไงคะกับรอบที่สอง
ก็มองแบบไม่คาดหวังเพราะว่าเวลาที่เราไปคาดหวังมากเกินไปมันอาจจะสร้างความกดดันให้ตัวเราเองให้กับทีมเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราอยากเล่นแบบสนุกสนาน เราอยากเล่นให้สนุกเล่นให้สนุกแต่ไม่ทำเล่นแล้วก็แฟนๆก็ที่ชมอยู่ทางบ้านก็จะได้สนุกไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เตยนะคะรอบสอง
ได้ครับ
ก็เราก็เล่นในรูปแบบของเราเหมือนที่เราเคยเล่นเล่นเล่นมาก็คือเราก็เล่นในระบบที่เราเคยเล่นแล้วก็เล่นให้มีความสุขเล่นแบบไม่เครียดเราไม่ได้กดดันว่าเอ้ยเราต้องชนะทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้เราแค่ว่าเราเล่นของเราให้มีความสุขแล้วก็ทุกคนแบบ happy ไปกับทีมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพิมมองแคนาดาไงคะเราก็สถิติก็ขี่เข้ามาอยู่
หนูมีความรู้สึกว่าเขาก็ ทำการบ้านมาค่อนข้างหนักเพื่อที่จะชนะเราแน่นอนเพราะว่าตอนรอบ VNL เขาแพ้เราใช่ไหมคะรอบนี้เขาก็อาจจะทำการบ้านมาอย่างดีเพื่อที่จะมาชนะเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการบ้านให้หนักแล้วก็ฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็แข่งให้ 100%ค่ะ
เตยค่ะมองแคนาดา
ว่าแคนาดายังไงเหรอคะเราก็
สวย
<laughs> เราใช่ไหมสวย เราก็แค่มองว่า เหมือนเรามันช่วงที่เราแข่งกับเขา VNL ใช่ไหมคะเราก็ยังมีข้อผิดพลาดของเราอยู่บ้างเราก็พยายามนำข้อผิดพลาดตรงนั้นนะมาแก้ไขแล้วก็เพื่อที่จะ เล่นของเราให้ได้ง่ายเพราะว่ามั่นใจอยู่แล้วว่าทุกๆทีมอะค่ะไม่ว่าจะแคนาดาหรือว่าทีมไหนแบบศึกษาเกมของเรามาดีแน่นอนเราก็ต้องแบบเอาระบบของเราเข้าไปสู้ค่ะ
เดี๋ยวขอ